หาทาวน์โฮมมือสองสไตล์โมเดิร์นแบบอังกฤษ ที่มีพื้นที่กว้างเทียบเท่าบ้านเดี่ยวบนทำเลเพชรเกษม 63 ทาวน์โฮม 2 ชั้นหลังริม 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก รหัสทรัพย์ T20002 บนทำเลศักยภาพต้องที่ธนาคาร Kiatnakin Phatra ทาวน์โฮมภายในเดอะมิราเคิลพลัสโครงการ 1 เพชรเกษม 63 กทม ทาวน์โฮมที่มีพื้นที่กว้างเทียบเท่าบ้านเดี่ยว พร้อมฟังก์ชันที่เข้ากับการใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ที่ชอบความเป็นส่วนตัว โดยบ้านหลังมุมท้ายซอย พร้อมการเดินทางที่สะดวก ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ขนาดพื้นที่โดยประมาณ ที่ดินมีเนื้อที่ 64.3 ตารางวา มีหน้ากว้างประมาณ 9.2 เมตร ลึกประมาณ 27.58 เมตร อาคารมีหน้ากว้าง 5 เมตร ความลึก 11 เมตร เนื้อที่ใช้สอยโดยรวมประมาณ 150 ตารางเมตร การแบ่งฟังก์ชันพื้นที่การใช้ประโยชน์ไว้อย่างลงตัว ประกอบด้วย ชั้น 1 1 ห้องรับแขก 1 ห้องเก็บของ 1 ห้องน้ำ มีพื้นที่สวนหลังบ้านและด้านข้างขนาดใหญ่ สามารถต่อเติมบ้านได้สบาย ชั้น 2 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ห้องนอนใหญ่มีระเบียงและห้องน้ำในตัว ห้องนอนเล็ก 2 ห้อง มองเห็นวิวสวนหลังบ้าน และเพลิดเพลินไปกับการรับลมชมคลองอย่างผ่อนคลาย มีห้องน้ำไว้ใช้ร่วมกัน พร้อมรองรับพื้นที่จอดรถได้ 2 คัน สิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการ ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง พร้อมกล้อง CCTV รอบโครงการ สิ่งอำนวยความสะดวกบริเวณใกล้เคียง วิกตอเรียการ์เด้นเพชรเกษม เดอะทรีบางบอน ดิเอ็กซ์เพรสกาญจนาภิเษกโรงเรียนปัญญาวรคุณ โรงเรียนอนุบาลเด่นล่า โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค และสวนสาธารณะบางแคภิรมย์ การเดินทางสะดวกเข้าออกได้หลายเส้นทาง รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ทั้ง MRT หลัก 2 และในอนาคตจะมีส่วนต่อขยายหลัก 2 พุทธมณฑลสาย 4 ผ่านหน้าซอยเพชรเกษม 63 ไปสิ้นสุดที่บริเวณแยกพุทธสาครอีกด้วย หรือเดินทางด้วยรถยนต์ก็เชื่อมต่อได้หลายเส้นทาง เช่นถนนกัลปพฤกษ์ ถนนกาญจนาภิเษก เลือกทาวน์โฮมต้องเลือกทำเล พร้อมฟังก์ชันที่ครบครัน เลือกทรัพย์สินรอขายต้องที่ธนาคาร Kiatnakin Phatra มั่นใจ โอนแล้วได้ชัวร์ จองให้ทันนะคะ ช่องทางเพื่อดูรายละเอียดทรัพย์สินรอขายเพิ่มเติม เว็บไซต์ทรัพย์สินรอขาย ธนาคาร Kiatnakin Phatra KKP Asset Contact Center โทร 02 165 5577